นี่ครับเมนูแรงนี้ครับผมเมนูเย็นนี้ครับผมผัดเผ็ดปลาไหลครับผม นี่ครับได้ปลาไหลมาหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผมได้ทำให้กินด้วยครับ นี่ครับ ได้ปลาไหลมาประมาณโลนึงครับผม มีตัวใหญ่เลยครับผม นี่ครับหลังจากสับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ปลาไหลของเราเดี๋ยวค่อยดูต่อไปว่าเราจะทำเมนูอะไรให้กินครับผม ตามไปครับ ต่อไปก็จะเป็นการก่อไฟครับผมแต่เราใช้ เราใช้เตาถ่านครับผมเพราะว่ามันจะได้อร่อยครับเตาถ่านมันจะมีกลิ่นหอมครับผม มาดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับตอนนี้เราจะมาทำกับข้าวกินครับผม อันดับแรกตั้งกระทะครับผม อันดับแรกตั้งกระทะก่อนนะ ตั้งกระทะก่อน นี่ครับ นี่ครับ ปลาไหลใบกะเพรา นี่ครับเราไม่ได้ตำพริก ไม่ได้ไม่ได้ตำพริกหรอกครับแต่ว่าจะเอาพริกแกงเอา พริกแกงเห็ดเอาครับผม เผ็ดๆหน่อยเล็กน้อย ค่อยมีรสชาตินี่ ใส่พริกแกงลงไปครับผม มือใหม่นะบ่เคยเห็ดดอกผัดเผ็ดปลาไหล นี่ครับหอมๆครับผม คนเหนียวหอมๆกัน ผัดผัดไปผัดไปสักหน่อยครับผมไปสักหน่อยมัน หอมๆนี่ครับกินเริ่มมากแล้ว หอน ครับพอจะได้แล้วก็ใส่ ปลาไหลลงไปครับ มือล้างเอาด้วยครับ มือล้างมาแล้วขออนุญาตใส่มือจังหน่อย นี่ครับ ต่อไปคั่วให้สุกก่อนครับผม นี่ครับสีสันเป็นไงน่ากินบ่ นี่ครับสีสัน คั่วให้สุกก่อน อืมหอมครับกลิ่นหอมเยอะมากอะ เดี๋ยวเติมน้ำจักหน่อยครับยันใหม่ เติมน้ำเล็กน้อยน้อยยันใหม่ ทานมาซ้ำกันครับผมต้องยับทานไปทั้งผลจักหน่อย ว่าลมมันพัดมาทางนี้ ครับ มันก็จะประมาณนี้ หอมครับผมหอมหอมหอม หอมอีหลี นี่ครับสีสันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวรอให้ปลาไหลสุกก่อนครับเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงกับใบกะเพราตบท้าย นี่ครับฮ้อนๆครับผม ต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพราเอ้ยใส่เครื่องปรุงครับผม นี่ครับต่อไปใส่เครื่องปรุงผมผสมมาแล้วครับ นี่ครับนัวๆ สับใส่เครื่องปรุงไปแล้ว โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับเป็นในสีสัน โอ้ออกมาน้ำลายไหล ต่อไปก็ นี่ครับใบกะเพราเฮา ลงได้แต่บ่แห้งเด้อครับผมผัดแบบว่ามีน้ำพอได้ซดนะครับ เน้นน้ำเน้นน้ำ นี่ครับใบกะเพราใส่ลงไป นี่ นี่ครับใบกะเพรา อือ เยอะเท่านั้นเลย นี่ครับ จะใบกะเพราเปื่อยเราก็เอาขึ้น กินได้เลยครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง สีสัน นี่ครับสุดยอดแล้ว พอคั่วพอคั่วไอ้หัดทำครับผมแต่ว่ารสชาตินี่บ่ยอมแพ้ครับแพ้ไปครับผม อาหารภัตตาคารนะครับ เดี๋ยวรอใบกะเพราจักหน่อยเด้อ โอ้หอมแห้งพี่น้องหอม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 คักหอมคัก หอมแห้งหอมแห้ง นี่นะครับ ผัดกะเพรา เดี๋ยวเบิ่งตอนจบกันครับผม นี่ครับตักออกมาแล้วครับสีสันก็จะประมาณนี้ครับผม ควนหุยๆเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องมาได้มากินน้ำกัน นี่ครับพอคั่วมือใหม่ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม